สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากัน เช้านี้มาดูพี่ทองสี่พันค่ะ คุณแม่ไปอุ้มขึ้นมาแล้วค่ะ กินข้าวลูกกินข้าวนี่ค่ะ ข้าวอร่อยนะครับ พี่ทองสี่พันค่ะพี่น้อง พี่ทองสี่พันเนี่ยก็คือ เอ่อขนสีขาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์สีดำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบแล้วลูก น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ น้องแมวช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ